สวัสดีครับ ผมตั้มอภิรักษ์ วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้สึกเกี่ยวกับ เมื่อไหร่เราจะได้ เป็นดังเขา เมื่อไหร่ เราจะได้ยืนด้วยตัวเราเอง ผมอยากจะให้คุณลองย้อนกลับไปก่อนว่า การที่คุณจะมีชีวิต ที่ยืนหยัดด้วยตัวคุณเอง จุดเริ่มต้นมันต้องมาจากไหน โดยที่คุณไม่สามารถ ทำมันได้เลย และคุณคิดว่าทำไม เราจึงไร้ค่า ทำไมเราจึง ไร้ศักยภาพอย่างนี้ ทำไมจึงทำอะไรไม่ได้อย่างคนอื่นก็ทำ ทำไมเราต้องเป็นภาระให้กับคนอื่นตลอด ถ้าคุณคิดอย่างนั้น ผมอยากให้คุณล้มเลิกความคิด และเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดมาเมื่อ เรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เรากล้าพอที่จะเริ่มต้นใหม่ๆ เพื่อสิ่งใหม่ๆในชีวิตเราที่ดีกว่า มันก็เหมือนกัน กับจุดยืนของคุณที่สามารถดูแลตัวคุณได้และดูแลคนที่คุณรักได้ สิ่งแรก ผมอยากจะให้คุณลองเปลี่ยนความคิด ความคิดที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้ ความคิดที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถเดินด้วยตัวคุณเองได้ ความคิดที่คุณคิดว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าฉันล้มลงจะมีใครคนอื่นคนหนึ่งคอยช่วยเหลือฉัน ถ้าคุณยังคิดอยู่แบบนั้น คิดอยู่แบบเดิม คุณก็ไม่มีวันที่คุณสามารถยืนด้วยตัวคุณเองได้หรอก เพราะสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จ คือความคิด เมื่อเราคิดบวก เมื่อเราคิดว่าเราทำได้ หนักแน่น วันหนึ่งทุกอย่างก็สามารถไปตามที่เราคิดได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ เรากลัว วันหนึ่งเราก็ไม่สามารถ ไปถึงสิ่งที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้ได้ มีคนมากมาย ที่ใช้ความคิดปิดกั้นโอกาสตัวเอง กับคำว่า ฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นไม่ได้ เขาคงไม่รับฉัน ฉันคงแย่เกินไปสำหรับสิ่งสิ่งนั้น โดยทั้งๆที่คุณยังไม่เผชิญกับมัน หรือคุณยังไม่ลงมือทำกับมัน แต่คุณใช้ความคิดของคุณเป็นตัวบั่นทอนทุกอย่าง ความคิดอาจจะไม่มีตัวตน อาจจะไม่เห็นเป็นการฝังกั้น แต่เป็นความคิดที่ทำให้เราหยุดชะงักได้ในเพียงชั่ววินาที เมื่อคุณคิดด้านลบยังไงคุณก็คิดด้านลบ เมื่อคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ยังไงคุณก็ทำไม่ได้ เมื่อคุณคิดว่าคุณ ไม่เก่งยังไงคุณก็ไม่เก่ง จากการวิเคราะห์ คนที่เขาประสบความสำเร็จ ส่วนมาก จุดเริ่มต้นมาจากความคิด เปลี่ยนความคิด เมื่อเปลี่ยนความคิดเสร็จ มั่นใจในตัวเอง เราทำได้ เราไปได้ เราเปลี่ยนมันได้ และเราจะมีชีวิตที่ดีกว่า ต่อมาทุกอย่างมันก็เปลี่ยน ไปตามระยะเวลา ของมัน เมื่อการเดินเส้นทางเดิมๆ โดยไม่มีอะไรตอบแทน อยากให้คุณลองเปลี่ยนเส้นทางใหม่ที่ดีกว่า เพื่อชีวิตคุณที่ดีกว่า